สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสี สวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ ช่วงปิดเทอมเนาะน้องแบงค์มาช่วย คุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็คือขายบอนสีนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ ถ้าเปิดเทอมเนี่ยน้องแบงค์ก็จะขายแค่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับเดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ก็คือเก็บเงินเนี่ย ก็ค่าส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆนะครับ จะส่งตะกร้าไปรษณีย์ไทย แล้วก็ใครซื้อครบ 299 บาทนะครับส่งฟรีเลยนะครับ วันนี้โปรโมชั่นนะครับ ซื้อครบ 299 นะครับ จัดส่งฟรี โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตบอนสีให้นะครับ จากคลิปที่แล้ว มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยครับ ต้นนี้เป็นบอนเก่าโบราณนะ นี่ครับ สวยมากๆครับ ต้นนี้นะครับ ใบล่างเนี่ยอาจจะร่วงแล้วนะ ต้นนี้นะครับในราคา 150 บาทนะครับ น้องชื่อว่า ปีกหงส์นะ 150 บาทครับ ต้นต่อมานี่ครับดูสูงมากครับ ต้นต่อมาเป็นบอนเก่าโบราณนะครับ เป็นต้นแรกของสวนเลยเนาะต้นนี้นะครับ นางรากสดนะ นางรากสดลักษณะนะครับ ก็จะแบ่งจะมี half half นะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเลยนะ half ต้นนี้เป็นบอนเก่าโบราณนะครับ เอาไป 79 บาทครับ อยู่ในกระถาง 4 นะ แต่อันนี้อยู่ในกระถาง 6 นะครับ อยู่ในกระถาง 6 อันนี้อยู่ในกระถาง 5 เนาะนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ 79 บาทครับ โอ้โห ใบใหม่ด่างฮาร์ปครับ นี่ครับ ต้นต่อมานะ อยู่ในตับนะเมื่อก่อนเขาจะเล่นบอนเป็นตับกันนะ อันนี้ตับรามเกียรติ์นะครับ ยักษ์ตีเมฆหน้าเขียวนะครับต้นนี้ ราคา 150 บาทครับ ต้นต่อมาเป็นบอนอมตะอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นบอนป้ายแดงนะ สวยมากๆครับ ต้นนี้อยู่ราคา กระถาง 5 เนาะเมื่อกี้กระถาง 6 นะครับ ยักษ์ตีเมฆเนาะ ต้นนี้ราคา 79 บาทครับ ชายชน ต้นต่อมาอย่าลืมแจ้งท่านผู้ชมนะครับ เป็น ใครชอบบอนนอกตู้นะครับ ก็มาดูช่องน้องได้เนาะนี่ครับต้นเป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับ บอนนอกตู้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าอยู่ในตู้เนี่ยน้องแบงค์จะเอาออกมานอกตู้นะทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ก็น้องก็ปรับสภาพได้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นบอนนอกตู้อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ใครได้ไปเนี่ยสามารถใส่น้ำหล่อถาดเลี้ยงได้สบายเลยนะครับ อันนี้อยู่นอกตู้ น้องจะชื่อพันดาวนะครับ พันดาวก็คือเป็นบอนขาวนะครับ พื้นใบขาวนะครับ แล้วก็มีจุดสีแดงๆนี่ครับ พันดาวนะครับ ต้นนี้ราคา 59 บาทนะครับ อยู่ในกระถาง 5 นะครับ พญาดำรงราชานุภาพนะครับ เอาไปเท่ากันนะ 59 บาทครับ นางกิรินีนะครับ ตับนางสงกรานต์นะนี่ครับ สวยมากท่านผู้ชม ต้นนี้เอาไปราคา 39 ครับ ดาริกาท่านผู้ชมใครชอบดาริกา ตัวนี้สวยมากๆครับ ดาริกา มีต้นเล็กๆไปด้วยนะนี่ครับ น้องไม่รู้น้องอาจจะไม่รอดเนาะ แต่มันมีเขียวนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปลุ้นเอาเองนะ ต้นนี้เอาไปราคา 45 บาทนะครับ 45 บาทดาริกา ฉลองกรุงครับ ฉลองกรุงต้นนี้เอาไป 39 ครับ ต้นล่างน่าจะเป็นรัตนสินแผงแดงครับ ส่วนต้นบนนะครับ จะเป็นผีเสื้อสมุทรเอาไป 39 ครับ ไอแถวแรกเนาะใครชอบต้นไหนนะครับ จดชื่อพร้อมราคาแล้วก็โทรมาหาน้องแบงค์นะครับ ต้นต่อมา อัมพรครับ สวยมากๆ สวยมากต้นนี้กับหนุมานอะไรก็ไม่มั่นใจนะครับ น่าจะเป็นออกศึกหรือเข้าเฝ้านะครับ ไม่มั่นใจเนาะสองต้นคู่เลยนะครับ เอาไป 49 บาทครับ ม่วงมงคล เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูแม่นะครับ สวยแค่ไหนเนาะม่วงมงคล เหมือนจะมืดละ ม่วงมงคลนะครับ ม่วงมงคล 39 ครับ เดี๋ยวไปที่สองแถวพร้อมกันเลย แถวหนึ่งนะ ตอนนี้พัทยานะครับ 39 บาทครับ วันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์นะครับ เป็นบอนเหลือง จุดสีแดงๆอย่างนี้สวยมากๆครับ ต้นนี้ราคา 39 ครับ โอ้โห 49 บาทครับนาคราชกับ สีเทพารักษ์นะครับ49 บาท2ต้นคู่เลย บางพีกับนพเก้านะครับใบนี้อาจจะรุ่นเนาะใบนี้อาจจะหล่นเนาะ แต่ต้นนี้ใบนี้ยังดียังสวยงามอยู่นะครับเพราะว่าน้องเป็นบอนนอกตู้เนาะค่อนข้างที่จะ ละใบง่ายนะครับแต่น้องจะหัวใหญ่เนาะข้อดีของบอนนอกตู้นะครับ รับรองน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าน้องน่าจะมีหัวแล้วครับ นพเก้านะครับต้นนี้เอาไป ในราคา59 บาทครับ สวยมากต้นนี้ท่านผู้ชมเหลืองแดงครับ ต้นต่อมานาคราช30 บาทครับ รัตนสินกับบางพีครับ49 บาทครับ หงดารุณนะครับท่านผู้ชมหงดารุณต้นนี้เอาไป39ครับราคาเบาๆเลยวันนี้ครับ บรรดาทรัพย์49 บาทครับ ไก่แก้วมาลัยทองนะครับต้นนี้เอาในราคาอยู่ที่49 บาทครับ ตับรามเกียรติ์นะครับ39ครับใครตามหาอยู่เนาะต้นนี้ หนุมานเชิญธงนะครับ39 บาทโอ้สวยมากท่านผู้ชมอันนี้เริ่มแดงแล้วเขาจะกัดแดงสวยมากครับเป็นบอนนอกตู้ด้วยนะครับ แววมายุราต้นนี้39ครับ กำเนิดทรัพย์นะต้นนี้59ครับ มันเป็นบอนสวยมากครับเนี่ยครับ ใบน้องจะออกด่างๆเนาะ59 บาทครับ ต้นนี้เป็นต้นลูกของ ต้นนี้ครับ หนุมานสืบมรรคา นี่ครับอันนี้จะเป็นต้นแม่เขาอันนี้จะเป็นต้นลูกแต่ต้นลูกกัดชมพูแล้วต้นนี้ เอาไปราคา49 บาทครับ หลวงพ่อพูนแผง นะครับ ต้นนี้59ครับ หนุมานอมพับผ้า50 บาทครับ สุนทรภู่39ครับ ใครชอบเสน่ห์จันนาคครับ สวยมากๆครับเสน่ห์จันนาคเนาะราคา39ครับ ต้นสุดท้ายนะครับชินบัญชร49 บาทครับเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ของม่วงมงคลนะครับ ต้นแม่น้องแม็กก็จะปลูกไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย เอาไว้ข้างนอกตู้แล้วก็จะใส่น้ำรอถาดไปครับ อันนี้ต้นแม่บรรดาลทรัพย์ครับ ต้นแม่ม่วงมงคลสวยมากๆท่านผู้ชมดูนี่ครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครสนใจก็รีบโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ กดติดตามนะครับ ติดตามด้านล่างมันจะเขียนว่าคำว่าติดตามนะครับ ให้ทุกคนคลิกคำว่าติดตามช่องน้องแบงค์ได้นะครับ จะได้เห็นคลิปบ่อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปกับภาพบอนสียามเย็นนะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ